ครับพบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอล รายการต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีผลฟุตบอลโลกนะครับ โซนต่างๆนะครับ มีทั้งโซนยุโรป โซนเอเชีย และโซนแอฟริกา
แมตช์นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับ เอาชนะ ตุรกีนะครับ ที่เหลือผู้เล่น สิบ คนนะครับ โดยที่เมมฟิสเดปายนะครับ กดแฮตทริกนะครับทำคนเดียว สาม ประตูนะครับ ช่วยให้กังหันลม สีส้มนะครับ เอาชนะตุรกีไปได้ หก ประตูต่อหนึ่งครับ ยังนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม จี ครับ เริ่มมายังไม่ถึงนาทีนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็ออกนำตุรกีไปก่อนนะครับ เมื่อคาเซ่นนะครับ ทำชิ่ง กับเดปายนะครับ ก่อนจะยิงชนเสาเข้าประตูนะครับ ให้เนเธอร์แลนด์นำ ก่อนนะครับ หนึ่งประตูศูนย์นะครับ และในนาทีที่ สิบหก นะครับ เนเธอร์แลนด์บุกต่อเนื่องและทำประตูเพิ่มจากเดปายนะครับ เมื่องัดบอลให้กับคาเซ่นนะครับ กระโดดเข้าไปในเขตโทษนะครับ ก่อนจะจับแล้วยิงเข้าประตูให้เนเธอร์แลนด์นำห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ และนาทีที่ สามสิบแปด นะครับ กังหันลมสีส้มนะครับ มาได้จุดโทษในจังหวะที่เบิร์กไวนะครับ จ่ายให้คาเซ่นวิ่งสอดไปแตะบอลแล้ว โดนเสียบล้มในเขตโทษนะครับ กรรมการเป่าให้เป็นจุดโทษก็เป็นเดอปายนะครับ ลุกมา สังหารนะครับ ให้เนเธอร์แลนด์นำห่างเป็น สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับ ตุรกีเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนนะครับ เมื่อ โซยุนซูนะครับ ได้ใบเหลืองจากการทำจุดโทษ แล้วก็ได้ใบเหลืองจากการทำฟาวล์เดอปายนะครับ กรรมการไล่ออกนะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับ ในนาทีที่ ห้าสิบสี่ นะครับ เนเธอร์แลนด์ก็มาบวกอีกลูกมือนะครับ เป็นการทำแฮตทริกนะครับ เบิร์กไว เลี้ยงริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ เปิดมาเสาไกลให้เบิร์กเฮาส์นะครับ โหม่งชงไปที่หน้าประตูนะครับ เดอปายโหม่งจอๆนะครับ ทำให้เนเธอร์แลนด์นำห่างเป็น สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่ แปดสิบ นะครับ เนเธอร์แลนด์มาบวกอีกลูกหนึ่งนะครับ จากการทำ ทำเกมของคอปไมเนอร์กับบีทนะครับ วิ่งสอด ขึ้นมารับบอลตรงกรอบเขตโทษก่อนจะยิง ส่วนตัวของซาเกียนะครับ ให้เนเธอร์แลนด์ออกนำห่างเป็น ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เนเธอร์แลนด์มาบวกอีกลูกหนึ่งนะครับ จากมาเรียนนะครับนำห่างเป็น หก ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ ในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ ตุรกีนะครับมาได้ประตูปลอบใจ จาก อุนแดนะครับ จบเกมนะครับ เนเธอร์แลนด์ เอาชนะตุรกีไปได้ หก ประตูต่อหนึ่งครับ ยังนำเป็นจ่าฝูงครับ แต่ว่า แต้มเท่ากับ นอร์เวย์นะครับ สิบสาม คะแนนครับ
ผลการแข่งขันกลุ่ม G นะครับ มอนโตเนโกรนะครับ เปิดบ้านเสมอลัตเวีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เนเธอร์แลนด์เปิดบ้านถล่มตุรกี หกประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็นอร์เวย์นะครับ เอาชนะยิบรอลตาห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่เนเธอร์แลนด์นะครับ เดือปายทำแฮตทริกนะครับ ส่วนคู่นอร์เวย์นะครับ ฮาลันนะครับทำแฮตทริกนะครับ สรุปคะแนนกลุ่ม G นะครับ แข่งทีมละหกนัดนั้นนะครับ โครเอเชียกับรัสเซีย สิบสาม คะแนนนะครับ ตามมาด้วยสโลวาเกียนะครับ มี เก้า คะแนนนะครับ สรุปผลคู่อื่นนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ กลุ่ม A นะครับ อาเซอร์ไบจานนะครับ เปิดบ้านแพ้โปรตุเกสนะครับ ศูนย์ประตูต่อสาม แล้วก็ไอร์แลนด์เสมอเซอร์เบีย หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ คะแนนกลุ่ม A นะครับ สรุปคะแนนนะครับ โปรตุเกสนำเป็นจ่าฝูงนะครับ มี สิบสาม คะแนน ตามมาด้วยเซอร์เบีย สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ ลักเซมเบิร์กนะครับ มี หก คะแนนนะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ กลุ่ม D นะครับ บอสเนียนะครับ เปิดบ้านทำได้แค่เสมอคาซัคสถาน สองประตูต่อสองนะครับ คาซัคสถานตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ แต่ก็ฝรั่งเศสนะครับ คืนฟอร์มเอาชนะ เอาชนะฟินแลนด์นะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ จากสองประตูของ อองตวนกรีซมันน์นะครับ นัดนี้เหมาคนเดียว สองประตูครับ ส่วนผลการแข่งขันกลุ่ม F นะครับ ออสเตรียนะครับ ยังไม่ฟื้นนะครับ เปิดบ้านแพ้สกอตแลนด์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เดนมาร์กนะครับ เปิดบ้านถล่มอิสราเอล ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็หมู่เกาะฟาโรนะครับ เอาชนะมอลโดวา สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนตารางคะแนนกลุ่ม F นะครับ เดนมาร์ก แข่งเท่า แข่งหกนัดนะครับ มี สิบแปด คะแนน แล้วก็สกอตแลนด์มี สิบเอ็ด อิสราเอลนะครับ มี สิบ แต้ม แล้วก็ออสเตรียมี เจ็ด คะแนนนะครับ กลุ่ม S นะครับ ผลการแข่งขันกลุ่ม S โครเอเชียนะครับ ชนะสโลวีเนีย สามประตูต่อศูนย์ รัสเซียเปิดบ้านเอาชนะมอลตา สองประตูต่อศูนย์ และสโลวาเนียชนะไซปรัส สองประตูต่อศูนย์นะครับ สรุปคะแนนกลุ่ม G นะครับ แข่งทีมละหก นัดนั้นนะครับ โครเอเชียกับรัสเซีย สิบสาม คะแนนนะครับ ตามมาด้วยสโลวาเกียนะครับ มี เก้า คะแนนนะครับ แข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนเอเชียนะครับ กลุ่ม A นะครับ เกาหลีใต้ชนะเลบานอน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ซีเรียเสมอ ยู เอ อี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ อิหร่านนะครับ บุกชนะอิรัก สามประตูต่อศูนย์นะครับ สรุปคะแนนนะครับ อิหร่านนำเป็นจ่าฝูงนะครับ มี หก คะแนน ตามมาด้วยเกาหลีใต้นะครับ มี สี่ คะแนน แล้วก็ ยู เอ อี มี สอง คะแนนนะครับ แข่งเท่ากันนะครับ สองนัด กลุ่ม B นะครับ โซนเอเชียนะครับ เวียดนามแพ้ออสเตรเลีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ จีนแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็โอมานแพ้ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เจ้าบ้านแพ้หมดทั้งสามทีมนะครับ ตารางคะแนนนะครับ กลุ่ม B ออสเตรเลีย มี หก คะแนนเท่ากับซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ญี่ปุ่นตามมามี สาม คะแนนนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนแอฟริกานะครับ มาลาวีชนะโมซัมบิก หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แทนซาเนียชนะมาดากัสการ์ สามประตูต่อสอง เซอร์เบียเสมอตูนิเซีย ศูนย์ประตูต่อสอง แล้วก็เคปเวิร์ดแพ้ไนจีเรีย หนึ่งประตูต่อสองนะครับ คองโกนะครับ เปิดบ้านแพ้เซเนกัล หนึ่ง หนึ่งประตูต่อสามนะครับ กินีนะครับ ชนะมอริเตเนียนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอธิโอเปียชนะซิมบับเวหนึ่งประตูต่อศูนย์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิปด้วยนะครับ เจ้าของช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ